อ่าสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วแนะนำตัวด้วยนะลูก ใครที่เข้ามาแล้วแนะนำตัวกันก่อนนะคะว่าชื่ออะไร อยู่ห้องไหนนะคะลูก ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณครูพูดนิดนึงนะคะวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วแนะนำตัวกันก่อนนะคะว่า อยู่ห้องไหนชื่ออะไร เดี๋ยวคุณครูแชร์ลิงก์ให้ทุกห้องก่อนนะคะ อ่าใครที่จะไปอาบน้ำเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ คุณครูขอเวลาแป๊บเดียวนะคะ แล้วคุณครูก็จะสอนนิดนึงแล้วก็จะสั่งงานนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะลูก ให้พิมพ์ชื่อตัวเอง เลขที่ชั้น ห้องอยู่ห้องไหนด้วยนะ แล้วคุณครูก็จะเช็คตามที่นักเรียนเข้ามานะคะ อ่า ห้อง ห้องห้ารัตฟ้ามาแล้ว ทิติพร ห้องแปดมาแล้ว ห้องหกวันนิสา เหลือห้องไหนอีก ห้องหนึ่งสองสาม ห้องสี่ห้อง ห้องไหนอีกห้องเจ็ดห้องแปดมาแล้วอ่าเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะลูกรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง วิชานี้เป็นวิชาอะไรคะ วิชาอะไรลูก อ่าพีรวิทย์ใช่ไหมพีรวิทย์ห้องสามทับหก เหลือห้องไหนอีกคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าสามทับสามมาแล้ว อ่าเข้ามาแล้วหกคนนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะลูก ทมนวันหรือเปล่าทมนวันสามทับสาม อ่า ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนแจ้งชื่อเลขที่ห้องด้วยนะคะว่านักเรียนมาจากห้องไหนบ้าง อ่าใครที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตพูดคุยกับนักเรียนก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนหยุดสามวันหยุดยาวสามวันเมื่อกี้ไปไหนกันบ้างลูกไปไหนกันบ้างคะ หยุดยาวสามวัน เมื่อกี้ใช่ไหมลูกไปไหนกันบ้างคะ อ่ามีใครไปไหนบ้างเอ่ย นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหมลูก นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหม ใครได้ยินกดหนึ่ง ใครได้ยินกดหนึ่งนะคะ อ่า ไปเที่ยวบ้านย่าค่ะ ไปงานทุ่ง ยูโรไปงานทุ่งนี่ มีโควิดไหมนี่ มีโควิดไหมลูก อ่า แสดงว่าทุกคนได้ยินนะคะ อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักห้านาทีนะคะ อ่า แสดงว่าทุกคนได้ยินเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วคุณครูจะทบทวนเรื่องรายรับรายจ่าย ยังจำได้ไหมลูกว่ารายรับรายจ่ายใช่ไหมลูก เรื่องรายรับรายจ่ายคุณครูบอกว่าจะพาทำอะไรคะ ก่อนหน้านี้คุณครูบอกว่าจะพาทำอะไรลูก ก่อนหน้านี้คุณครูบอกว่าจะพาทำอะไรคะ จำได้ไหมเนาะทีนี้ ทุกคนจำได้ไหมลูก ก่อนหน้านี้คุณครูจะคุณครูบอกว่าจะพาทำอะไรคะ อ่า คุณครูจะพาทำอะไรคะ อ่า ดีแล้วลูก ใครที่อยู่บ้านก็แสดงว่าปลอดภัยที่สุดใช่ไหม ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ หยุดหลายวัน อ่า ก่อนหน้านี้วิชาสังคมเรื่องรายรับรายจ่าย คุณครูบอกว่าคุณครูจะพาทำอะไรเอ่ย คุณครูจะพาทำอะไรลูก เอามีใครจำได้ไหมเนาะทีนี้จำได้ไหมคะ จำได้ไหมที่คุณครูบอกว่าคุณครูจะบอกนักเรียนทำอะไรวิชาสังคมเรื่องรายรับรายจ่าย คุณครูจะพาทำอะไรคะ อ่า อย่าจำสับสนนะลูก อย่าจำสับสนกันนะคะว่าวิชาสังคมกับวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนอย่าเอาวิชาวิทยาศาสตร์มาตอบเป็นวิชาสังคมนะลูก คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ วิชาสังคม นักเรียนอย่าเอามาตอบรวมกันนะลูก นักเรียนต้องแยกเป็นวิชาให้ออกก่อนว่า วิชาวิทยาศาสตร์คุณครูให้ทำอะไร วิชาสังคม เรื่องรายรับรายจ่ายที่คุณครูบอกว่าจะพาทำ คุณครูจะพาทำอะไร อ่า จำได้ไหมลูก จำได้ไหมคะ จำได้ไหมที่คุณครูบอกว่าจะพาทำอะไร อ่า วิชาสังคมเรื่องรายรับรายจ่าย จากที่เราไม่ได้เจอกันมาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมลูก อ่า ตอนนั้นที่คุณครูตกลงกับนักเรียนใช่ไหมคะ ตกลงกันว่าเราจะทำรายรับรายจ่าย แล้วคุณครูจะมีตารางให้กับนักเรียน ว่านักเรียนได้เงินแต่ละวันจากผู้ปกครองได้เท่าไหร่ แล้วเราจะมาเก็บสะสมกันใช่ไหมลูก อ่า คือการออมเงินนั่นแหละ เราจะมาเก็บสะสมกัน ตอนแรกคุณครูว่าจะให้เก็บตั้งแต่ต้นเดือนธันวาใช่ไหมคะ แต่ว่าเราติดปัญหากันนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราเจอกันกับคุณครูวันนี้ก็คือ เริ่มวันที่เจ็ดเดือนสิบสองจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปทำเป็นรายรับรายจ่าย แล้วต่อจากนั้นเราจะมาแข่งกัน อ่า เรามีการอยู่ในนี้กี่ห้องคะ แปดห้องใช่ไหมลูก อยู่ในกลุ่มนี้ที่เรียนกับคุณครูมีทั้งหมด แปดห้อง แล้วคุณครูจะเอาหนึ่งคนต่อห้องนะลูก หนึ่งคนต่อห้องที่ได้เงินเก็บสะสมได้มากที่สุดแล้วคุณครูจะมีของรางวัลให้ โอเคไหมคะ โอเคไหมลูก ใครที่มีเงินเก็บตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ใครที่มีเงินเก็บเยอะที่สุดภายในห้องนะลูก ภายในห้องนะลูก ภายในห้องอย่างเช่น ห้องหนึ่ง คุณครูก็จะดูหนึ่งคน ห้องสองดูหนึ่งคน ห้องสามดูหนึ่งคน ห้องสี่ดูหนึ่งคนที่ได้มากที่สุดนะลูก จนถึงห้องแปด ให้เป็นตัวแทนละหนึ่งคน แล้วใครที่ทำดี ใครทำสมุดดี ไม่เลอะเทอะ ไม่ทำอะไรที่แบบ ที่เป็นสิ่งสกปรกติดอยู่ในบนสมุดนะ คุณครูจะมีรางวัลชมเชยให้ อ่า คุณครูไม่บอกนะว่าของรางวัลนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวคุณครูจะไปคุยกับครูอดุลก่อนว่า รางวัลชมเชยเราจะให้เป็นแบบไหน แต่ว่ารางวัลคนที่เก็บเงินสะสมได้เยอะที่สุดห้องละหนึ่งคน คุณครูมีของรางวัลให้นะคะ ทั้งหมดจะได้ทั้งหมดแปดคน ห้องละคนนะลูกนะ โอเคไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนได้ยินนักเรียนโอเคแล้วกดเลขสามมาค่ะ นักเรียนได้ยิน นักเรียนโอเคแล้ว นักเรียนกดเลขสามมาค่ะ นักเรียนกดเลขสามขึ้นมาลูก นักเรียนกดเลขสามขึ้นมาลูก ถ้านักเรียนได้ยิน นักเรียนโอเค นักเรียนเข้าใจแล้วตามที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้ นักเรียนกดเครื่องหมายเลขสามขึ้นมานะคะ อ่า แสดงว่าได้ยินเข้าใจเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเอาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่าตารางรายรับรายจ่ายเป็นแบบไหน แล้วให้นักเรียนทำแบบไหนนะลูก แล้วคุณครูจะส่งเป็นไฟล์ให้นักเรียนในกลุ่มวิชาสังคมทั้งหมดแปดห้องนะลูกนะ คุณครูจะส่งเป็นไฟล์เป็นสมุดเล่มเล็กนั่นแหละ ให้นักเรียนไปปริ้นออกมาหรือว่าเขียนลงในสมุดของตัวเองนะลูก วิชาสังคมเขียนลงในสมุดหรือว่าปริ้นออกมาก็ได้อ่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยว่า สมุดเป็นแบบไหน อ่า นักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะ ตัวนี้ก็คือสมุดตัวอย่างของเรา สมุดตัวอย่างของเราก็จะเป็นแบบนี้ มันสามารถพับได้นะคะ สามารถปริ้นออกมาเป็น เอ สี่ ของเรา แล้วก็สามารถพับได้นะลูก ตัวข้างหน้านี้ใช่ไหม สมมติว่าเราปริ้นออกมา เราปริ้นออกมาแบบนี้ใช่ไหมลูก อ่า แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกในการปริ้น ไม่เป็นไร เราเขียนลงในสมุดของเราได้ เราเขียนลงในสมุดของเราได้นะลูก วิชาสังคม ต่อจากนั้นอันนี้คือหน้าปกแล้วนะ ต่อจากนั้นคุณครูจะให้เป็นตารางมาแบบนี้ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมลูก บัญชี รายรับ รายจ่าย ที่มันแบ่งออกเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าสมมุติว่านักเรียนมีกระดาษ เอ สี่ อยู่หนึ่งหน้าสามารถแบ่งครึ่งได้นะคะ อ่า วันเดือนปี รายการ รายการที่เราซื้อมา อย่างเช่นขนมสิบ ขนม ไก่ทอด ไอศครีม อะไรอีก อ่า ลูกอม อะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนรายรับอย่างเช่นวันนี้พ่อให้ตังมา ห้าสิบบาท รายจ่ายเราจ่ายไปเท่าไหร่ในการซื้อของเรา เงินคงเหลือ เหลืออยู่กี่บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำให้เป็นละเอียด ใครที่ทำได้ดีที่สุด คุณครูจะมีรางวัลชมเชยให้ด้วยนะ อ่า คุณครูจะมีรางวัลชมเชยให้ด้วยนะคะลูก อ่าใครจะปริ้นก็ได้ แต่ว่าใครไม่สะดวกปริ้นออกมานะลูก ให้ทำเป็นตารางลงในสมุดของตัวเอง นักเรียนจะทำเป็นตารางลงในสมุดของตัวเองก็จะมีหนึ่งช่องเป็นวันเดือนปีนะคะ ช่องที่สองก็คือรายการ ช่องที่สามก็คือรายรับที่เราได้มา ช่องที่สี่ก็คือรายจ่าย แล้วก็เงินคงเหลือคือช่องที่ห้านั่นเองนะคะอ่าจากนั้น จากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนเริ่มทำตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเปิดปีใหม่มาเดือนมกราคมใช่ไหมลูก เปิดปีใหม่มาเดือนมกราคม คุณครูจะมาดูว่าใครที่ได้เงินเก็บสะสมเยอะที่สุด ไม่เอาจากที่ตัวเองเคยสะสมมานะคะ ไม่เอาอันที่ตัวเองสะสมมานะลูก ก็คือเริ่มใหม่ ก็คือเริ่มต้นใหม่ก็คือเริ่มวันนี้ทุกคนต้องเริ่มวันนี้หมดอ่าถ้าใครยังไม่สะดวกทำวันนี้นักเรียนจะเก็บสะสมเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะอ่ะใครที่มองอ่ะครูลืมปรับอันนี้ขอโทษด้วยค่ะอ่ะใครชัดไหมคะนักเรียนชัดยังคะนักเรียนชัดยังลูกชัดหรือยังเอ่ยโอเคนะทุกคนโอเคนะลูกอ่าคุณครูจะมีตารางรายรับรายจ่ายให้กับนักเรียนคุณครูจะไปแปะไว้ที่โน้ตกลุ่มวิชาสังคมนะลูกคุณครูจะไปแปะไว้ที่โน้ตกลุ่มวิชาสังคมเพราะฉะนั้นนักเรียนไปเอาไฟล์หรือว่าตัวนี้แหละที่คุณครูจะส่งให้ไปเอาไฟล์อยู่ที่ในกลุ่มยูโน้ตนะใครไม่สะดวกปริ้นไม่เป็นไรก็คือนักเรียนเขียนลงในใส่สมุดให้เรียบร้อยนะลูกนะใครที่ทำลงใส่สมุดให้เรียบร้อยนักเรียนตกแต่งให้สวยงามทำสีสันให้สวยงามคุณครูจะดูด้วยว่ารางวัลชมเชยที่นักเรียนทำมานี่นักเรียนตั้งใจหรือเปล่าหรือว่านักเรียนทำมั่วหรือนักเรียนไม่เก็บหรือนักเรียนไม่ออมนะคะอันนี้คือรายรับรายจ่ายคุณครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่า รายรับเป็นแบบไหนรายจ่ายเป็นแบบไหนอย่างเช่นเราได้ตังมาจากคุณพ่อหนึ่งร้อยบาทนักเรียนซื้อขนมนักเรียนซื้ออะไรไปบ้างลูกนักเรียนซื้อขนมไปสิบบาทช่องที่สองก็ ซื้อ ขนมจีนไปห้าบาทซื้ออะไรไปอีกซื้ออะไรซื้อปิ้งไก่ไปห้าบาทซื้อเฟรนช์ฟรายไปสิบบาทเงินคงเหลือเงินรายรับที่เราได้มาแล้วรายจ่ายที่เราได้จ่ายไปเงินคงเหลือเราเหลือกี่บาท โอเคไหมคะโอเคไหมลูก โอเคไหมคะ โอเคไหมลูกอ่ะใครที่โอเคแล้วกดโอเคมาค่ะ ใครที่โอเคแล้วนักเรียนกดโอเคมาแล้วคุณครูจะส่งไฟล์เข้าไปในกลุ่มนะลูกจะไปแปะไว้ที่โน้ตของแต่ละห้องนะคะ คุณครูจะไปแปะไว้ที่โน้ตของแต่ละห้องนะลูกนะ อ่าคุณครูจะไปแปะไว้ที่โน้ตในห้องนะคะว่า สิ่งที่เราต้องทำในหนึ่งเดือนนี้ก็คือรายรับรายจ่ายนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะเขียนลงวันที่รายการที่เราซื้อไป รายรับจากผู้ปกครองให้มาได้เท่าไหร่รายจ่ายที่เราจ่ายไปได้เท่าไหร่ก็คือเงินคงเหลือที่ได้มาเหลือกี่บาทนะคะ ใครไม่สะดวกปริ้นออกมาให้นักเรียนเขียนลงในใส่สมุดวิชาสังคมของตัวเองนะลูกนะ โอเคนะคะ โอเคไหมลูก อ่าโอเคแสดงว่าทุกคนโอเค อ่าถ้านักเรียนโอเคแล้วคุณครูจะขออนุญาตไปส่งไว้ที่โน้ตของแต่ละห้องนะคะ อ่าในคาบนี้เราเรียนแล้วก็ทบทวนในเรื่อง รายรับรายจ่ายนะคะลูกแล้วคุณครูจะส่งตารางอันนี้แหละ คุณครูจะส่งตารางรายรับรายจ่ายตัวนี้แหละให้กับนักเรียน แล้วนักเรียนไปทำมาให้เวลาถึงสิ้นเดือนแล้วเราจะมารวบรวมกันว่าใครที่ได้เงินสะสมภายใน สิบ ยี่สิบกว่าวันเนี่ยได้เงินสะสมได้เงินเก็บเท่าไหร่นะคะเอาแบบชัวร์ๆนะลูกไม่โกงกันไม่ทำมั่วไม่ไม่ใช่แบบหนึ่งวันขอตังค์ผู้ปกครองมาห้าร้อยแล้วไม่เขียนไม่เอาไม่ได้นะลูกก็คือเอาตามความเป็นจริงนะคะโอเคไหมลูก โอเคนะคะอ่าเพราะฉะนั้นให้นักเรียน ออกไปกินข้าวพักผ่อนแล้วนักเรียนอย่าลืมทำงานนะลูกอย่าลืมทำงานที่คุณครูสั่ง แล้วคาบหน้าเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ เราจะมาทบทวนเรื่องรายรับรายจ่ายก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วให้นักเรียนไปพักผ่อนทำงานของตัวเองนะลูกนะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ รัตฟ้าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปทำงานนะลูกไปทำงานก่อนเดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันใหม่อีกทีนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนัดเวลานะคะลูกวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมลูกวิชาวิทยาศาสตร์วันจันทร์ที่แล้วเราหยุดใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนชดเชยให้เดี๋ยวคุณครูวันไหนเดี๋ยวคุณครูนัดอีกทีนึงนะคะวันนี้ให้นักเรียนออกไปทำงานของตัวเองแล้วก็คุณครูจะส่งไฟล์ตัวนี้ให้กับนักเรียนนะคะคุณครูขออนุญาตออกไปก่อนนะลูกคุณครูขออนุญาตออกไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ